สวัสดีครับพี่น้อง สำบายดีครับพี่น้องสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย เก่งเก่งตบมือหน่อย ตบมือหน่อย สวัสดีครับพี่น้องสุผู้สุคนยามแลงนะ ฝนตกลิ้นพี่น้องเครื่องเอา ตกลิ้นลิ้นเนาะแต่ว่ามันเอาครับ น้องไอจะมาทำอะไรคะวันนี้ หึ น้องไอจะมาทำอะไรคะ หึ คือเป็นแนวนี้ อ่ะลุงบ่เอาล่ะ ลุงสิเบิ่งอันนี้ มื้อนี้สิมาเฮ็ดแนวกินแลงคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวสิเปิดให้พี่น้องเบิ่ง มีของ เคยเห็นบ่ อู้ เดี๋ยวสิเปิดให้พี่น้องเบิ่ง
ขามันเด้อหำ
จักร้อยอะแม่น
100 100 โต 100 โต 100 โตต่อ80
ร้อยจักบาท
บาท
ร้อยละ80 พี่น้อง
มันนอนนี่ของเว้นมาบ่มันตายเลยเนี่ย
มันบ่ได้ตายเด้พี่น้อง
นอนอย่างนี้
มันยังเป็นๆอยู่ <laughs> มันหงายท้องคุณน่ะ จีนูนครับ
นั่นดิ
จีนูนแดง แอะ สิเด็ดปีกแล้วก็ ตำแจ่วครับ
เล็กขาว
ขั่วตำแจ่วเนาะ นี่พี่น้อง อาปาดแนวเลย เดี๋ยวสิเด็ดปีกออกตำแจ่วพี่น้อง
เสียไอ้ตรงนี้เขาดู
ดอกม่วงดิบจักมีบ่มีเพราะก็เป็นดอกเพราะก็เป็นหน่วยซ้ำนิ้วโป้ง
หน่อยก็ได้ ที่บอกว่าจะผม ได้อยู่ดอก มามาลูกมาอาบน้ำไหมไหม
เหนื่อย เหนื่อย
ไปยุ่งอยู่เอียดเอียด
เหนื่อยหนูไปหยุมเขาซะบ่ จับที่ล่ะ เอ้า สิเด็ดปีกแล้วก็ขั่วตำแจ่วพี่น้อง เด็ดปีกกับ นี่ครับเอาปีกออก แล้วก็เอาขามันออกก็ได้ เห็นบ่ เห็นบ่ <laughs> พี่มาเบิ่งพี่ เดี๋ยวเด็ดปีกกินโน่นกันเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราสิมาขั่วกัน ร้อยละ80กินโน่นไข่เด้อครับพี่น้อง กินโน่นแดงเนาะ มาเดี๋ยวมาเด็ดปีกกันครับ เฮ้ยแล้วมันสิกัดเจ้า เด็ดปีกมันออกครับ ปีกแข็งมันเนาะ แล้วก็สิเอาไปคั่วครับ อย่าเฮ็ด ว่าสิต่อยบักม่วง ใส่ตำแจ่วจีนูนครับพี่น้อง ออกมาหา ว่าสิเอาข่าน้ำนำเนาะ ข่าน้ำครับ ข่าป่าเนาะ มันค่อยสิหอม ต่อยบักม่วงได้สองหน่วยครับพี่น้อง หน่วยน้อยๆ ดอก มันฮอกก็เป็นหน่วยครับ มันฮอกก็เป็นหน่วยน้อยๆ จั่งซี้พี่น้อง มันก็บ่ทันได้ใหญ่ปานใด บ่ทันได้ใหญ่เลยแหละ ฝนตกมาก็เขียวจนพูนอยู่ครับพี่น้อง หญ้า สิพาพี่น้องไปเก็บผักครับ พาไปเก็บผักสะระแหน่ครับ กระถางอันห้างพระเอียอันนี้ ตายแล้วครับพี่น้อง ผักสะระแหน่อันนี้เนาะ หญ้าขึ้นท่วมเลย สิไปเก็บอันนั่นซั้นดอก พระเอียต้นอีกแบบหนึ่งครับ หญ้าป๊าดโถ งามแท้ ผักสะเม็กเด้อพี่น้อง ผักสะเม็ก เก็บไปกินกับ แก่แล้วล่ะ แต่ก็พอได้กินอยู่ พอได้เล็ม ผักกระถิน หน้าบ้านเด้อพี่น้อง ดอกกุหลาบคือบานงามแท้วะ ถืกฝนฮำว่าหั่น ถูกฝนฮำเหี่ยว ที่ดอกนี้จะงามพี่น้อง สองดอก ถูกฝนฮำ บานหลายมื้อน่ะ ทางพี้ก็หลายคือกันครับ มันบานหลายมื้อ นี่ครับ ผักอีแงะ สะระแหน่ อีกแบบหนึ่งนะครับ หอมคือกันเลย หอมคือกันกับสะระแหน่ ที่เราใส่ลาบใส่หยังคือกันเลยครับพี่น้อง กลิ่นเดียวกันครับ บ่มีผิดแปลกเลย เพียงแต่ว่าใบบ่คือกันนะ ทุกอย่างกลิ่นอิหยังคือกันเบิดนะครับ แต่ว่าลักษณะใบบ่คือกัน ปลูกเทื่อเดียวนะครับ ยามแล้งมันก็สิออกช้าแหน่ ยามฝนมันก็งามครับ ใส่เพิ่มความหอม ส่ำนี้พอแล้ว ไปคั่วจีนูนครับพี่น้อง กับไปเอาข่าก่อน ไฟฮ้อนแล้วพี่น้อง เดี๋ยวเราสิมาคั่วกันนะครับ เอาน้ำใส่จักหน่อยนะครับ แล้วก็เอาจีนูนที่เราเด็ดปีกนะครับ แล้วก็ล้างแล้วเรียบร้อยนะครับ เอามาคั่วจนน้ำแห้งนะครับพี่น้อง จนมันสุกพู้นล่ะ เราก็สิเอาเกลือใส่นำจักหน่อยครับ เกลือใส่นำพอให้มันนัวนะครับ อีกจักหน่อยนะครับ คั่วจนน้ำมันแห้งหมดแล้วครับพี่น้อง จนมันสุก คราวเดียวก็เดือดแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าหม้อข้างมันบางเนาะ อันนี้กระทะแขกเด้อพี่น้อง มันบางแล้วก็มันฟดไวครับพี่น้อง ผมมักกระทะนี้ ผมเอิ้นกระทะแขกเนาะ มันบางครับ แต่ว่าเสียอย่างเดียวแบบว่ามันมักติดกระทะเนาะ ยามเอามาทอด แต่ว่าพวกคั่วพวกหยัง พวกผัดนี่ไวครับ มักอยู่ครับ เพราะว่ามันฮ้อนไว สุกไวครับ ทันใจครับ เพราะว่ามันบางกว่ากระทะแบบ กระทะบ้านเฮานะครับ อีกแบบหนึ่งก็มีแบบหูจับสองหูครับ จนน้ำมันบกพู้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ เริ่มแห้งแล้วครับพี่น้อง ก็สิคั่วอีกจักหน่อยนะครับ ให้มันแห้งๆเลยนะครับ ตัวจีนูนแห้งๆเลย จั่งสิเอามาตำนะครับ อาบน้ำให้อีน้อยน้อย แจ่วจีนูน จักอีแม่เลาซื้อมาแต่ไสบุ นี่ครับ มันก็แห้งแล้วนะครับ น้ำมันเหลือแต่เราคั่วจีนูนให้มันแห้งๆนะครับ แล้วก็ค่อยสิเอาไปตำใส่กับข่านะครับ ข่านี่เราก็สิย่างก่อนนะครับ อันข่าน้ำนะครับ ข่าป่านะครับ มันก็สิมีความหอมกว่าข่าบ้านนะครับ เดี๋ยวเราสิมาย่างข่ากัน นี่ครับ นี่ครับ ไหม้แล้ว พอแล้ว แห้งแล้ว แห้งแล้วพี่น้อง เราสิมาย่างข่ากันครับ เราก็สิเอาไปตำนะครับ ทุบแล้วก็เอาไปตำ แล้วก็จีนูนมาตำใส่นะครับ ผมสิอยากกินจี่ข้าวเด้อบาดนี้ อีแม่ได้ไข่เป็ดมา จี่ข้าวกันนะ เสียดายไฟ ก่อนสิจี่ข้าวต้องเฮ็ดอันนี้ให้มันแล้วก่อนครับ แจ่วจีนูน แซ่บดีครับพี่น้อง ไหม้ มาพ้อกันตอนตำครับพี่น้อง เดี๋ยวจี่ข่าแล้วก็ทุบแล้วสิเอาไปตำนะครับ แม่พี่น้องมาฟ้าวมาตำมันสิบ่เห็นหุ่งครับ อันนี้ข่าที่จี่แล้วก็ทุบนะครับ เอามาตำก่อนนะครับ บ่ทันได้ตำดอก อันนี้ผักครับที่เราจะใส่ สะระแหน่ หอมบั่วนะครับ แล้วก็บักม่วงนะครับ ใส่เอาความส้มเนาะ ได้หลายอยู่เด้อพี่น้อง สองหน่วยน้อยๆก็ได้ เครื่องปรุงก็บ่มีหยังหลาย มีปลาแดก น้ำปลา แล้วก็ผงชูรสนะครับ แล้วก็นี่ครับ พระเอกเรา จีนูนที่เราคั่วแล้วนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนสิตำจีนูนนะครับ เรามาตำข่าให้มันแหลกก่อนครับ แล้วก็บักพริกผงครับ พี่มาบักพริกผงมาให้แหน่ เอาปุกคั่วใหม่อั่น หมกที่เหลือน้อยๆน่ะ ตำข่าให้มันแหลกนะครับ ยำถืกข่ามันก็สิหอมเด้อพี่น้อง
อยู่ไสแม่กลมเดียว
นี่ล่ะพวกนี่ล่ะ พออยู่ดอก พอแหลกแล้วนะครับ กับจีนูนที่เราคั่วใส่ครับ ตำบาดนี้ครับ ตำให้แหลกเลยล่ะครับพี่น้อง ให้เข้ากันกับข่าเนาะ เดี๋ยวเด้อครับ ขอตำให้ละเอียดก่อน นี่ครับพี่น้อง พอละเอียดระดับหนึ่งแล้วเนาะ เราก็สิเอาบักพริกผงใส่ก่อนนะครับ บักพริกผงตัวนี้เผ็ดเผ็ดเด้อครับพี่น้อง บาดนี้เราก็สิใส่บักม่วงนำนะครับ ตำให้มันเข้ากันก่อนนะครับ กับบักม่วง เพื่อความส้มของบักม่วงสิออกมานะครับ ผมก็เคยเฮ็ดเทื่อหนึ่งมั้งครับ แจ่วจีนูน แม่บอกครับ อันนี้แม่คาหลานอยู่ ไปบายธูป ธูปกันยุงนั่น ไปบายแนวใดบุ บ่แม่นมือโพงบ่บุ บาดนี้เราก็สิปรุงนะครับ ใส่ผงชูรส ใส่ปลาแดกครับ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อพี่น้องผงชูรส ใส่น้ำปลาจักหน่อยเพื่อความหอมนะครับ ที่สำคัญขาดบ่ได้ก็คือปลาแดกครับ ปลาแดกเราก็ปลาแดกหอมๆเลยพี่น้อง เหี่ยไปได้มาแต่ไสบุ ปลาแดกคือเค็มแท้ ตำให้มันเข้ากันแล้วก็ซิมเบิ่งนะครับ หอมข่าดีครับ พอนี้ดีแล้วนะครับ เราก็สิใส่ผักนะครับ บ่หลายไปโพดบ่ล่ะ ตำผักหอมให้มันเข้ากันครับ หอมขนาดครับพี่น้อง ตากิน ตากิน หอม ข่าก็หอม เราสิตักเลยครับ หมุนสากก่อน ย้านแสงมันบ่ได้พี่น้อง เพราะว่ามันค่ำมืดแล้วเนาะ เฮ็ดผู้เดียวมันก็เลยแบบว่า ใช้เวลาแหน่จักหน่อยครับ มาพี่น้อง มาซิมกันบาดนี้ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ ดังฮ่วยๆ โอ้ย ควันฮ่วยๆ ดังฮ่วยๆ พะนะ สิซิมแล้วก็แล้วเด้อครับพี่น้อง ผมสิฟ้าวตัดคลิปนะครับ นี่นะครับ กินกับบักเขือนะครับ คือสิแซ่บ แจ่วจีนูนนะครับ แซ่บ หอมข่าอีหลีพี่น้อง ผู้ใดมีโอกาสก็ลองเฮ็ดสูตรนี้เบิ่งนะครับ ใส่ข่าบ้านก็ได้ครับพี่น้อง แซ่บอะ แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บเด้อบาดกินจนอิ่มก็บ่จัก สำหรับคนที่มักนะครับผมว่า สูตรนี้ลงตัวที่สุดครับ ส้มๆจักหน่อยส้มบักม่วงนะครับ พอแล้วพี่น้อง อีกคำหนึ่งครับ ว่าสิ จี้ข้าวจี่สิได้จี้บ่นี่อิ่มแล้ว คำสุดท้ายคำใหญ่ๆครับ มาครับ แซ่บสุดว่ะ เก็บเมี่ยนเด้อบาด เอาล่ะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้องมาแจ่วจีนูนแบบ บ้านๆนะครับ เพิ่งเฮ็ดเทื่อที่สองมั้ง ก็จำที่แม่บอกนะครับแม่เลาบอกแล้วเลาก็ไป พาหลานไปอาบน้ำเนาะ ก็ ถ้าบ่ถูกบ่ต้องก็ขอโทษขออภัยพี่น้องนำเด้อครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกๆเมนต์ทุกๆ Subscribe นะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ